เอาเอา
โดล่าจัด
เอาเอามีบ่มึงเห็น
เห็นเห็นเอ่อ the nest
อีหลี
อืมเบิ้งเบิ้งเจเดนหัวแม่
โอ้ยระวังเจเดนเบิ้งมีขี้ดินมาเจเดนเบิ้ง
It should be in this side. Yeah? Dora, don't do that, yeah? Dora.
ปาด
เจเดนหัวโดล่าขุดหาหนู
สิเฮ็ดหูสิบเมตรบ่
โอ้ยหัวแห้งหลาย หัวแห้งหลายแหม่
เฮ้ย เฮ้ย
หัวหมาสิดขี้ดินใจ
เอ้ย
มาแม่ช่วยมาโดล่ามา มามีช่วยมา
ระวังเจเดน
มา ทางนี้ โอเค โอเค
<laughs> มีเจ้าโดลาอยากจับหนูกับเจเดนโดลาออกขี้ดินเจเดนหัวมากเจเดน
เอาจัดการ
แค่เจเดนอ้าว
หนูดู
โดลาเอ้า <laughs> Oh my god. <laughs>
ถอยแน่ มันสิถึกตาน่ะขี้ดินน่ะ
เอาโดลาเอาเอาเอาปาติโตหูใหญ่หูหนึ่งเม็ดแล้วโยเจเดน Oh my god. Oh my god. Oh my god.
ถอย
Oh my god.
ถอย ถอยลูก พี่ พี่จะสาดขี้ดินใส่นะเจเดนมักหลายพระเจ้าเอ้ยมักแข้งหลายเจเดนก็ได้
The the hole we go in the other side or what?
โอ้หูคือกันเด้ มันจะไปหอดใส่
เอาตัวละเอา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 เมื่อยแล้วบ่
ไหนไหนไหนมามามิดดูให้บาโดล่ามา โดล่า